ช้าไปไหมที่จะทำธุรกิจสักคิ้ว หลายคนที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ คิดให้ดีก่อนเริ่ม อัปเดต สิบ ธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงในปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ เริ่มต้นที่ สิบ ธุรกิจดาวรุ่งกันค่ะ ธุรกิจดาวรุ่งอันดับ หนึ่ง ธุรกิจการแพทย์และความงาม อันดับ สอง โซเชียลมีเดียและ online entertainment เช่นธุรกิจคอนเทนต์รีวิวสินค้า อินฟลูเอนเซอร์ อันดับ สาม ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ สื่อโฆษณาออนไลน์ ดาวรุ่งอันดับ สี่ ธุรกิจอีเวนต์ อันดับ ห้า ธุรกิจด้านความเชื่อ สายมู โหงวเฮ้งฮวงจุ้ย อันดับ หก ธุรกิจผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่นแม่บ้านรายวัน ช่างซ่อมแซมติดตั้งอุปกรณ์ อันดับ เจ็ด ธุรกิจกายภาพ ธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า และสัตว์เลี้ยง อันดับ แปด เครื่องอัตโนมัติ ให้บริการเครื่องดื่มซักผ้า อันดับ เก้า นะคะ ธุรกิจทนายความ ธุรกิจสื่อสาร โลจิสติก ไปถึงสตรีทฟู้ดแล้วก็ตลาดนัดกลางคืนค่ะ ฟังดาวรุ่งไปแล้วเรามาฟังดาวร่วงหนึ่งธุรกิจ ซี ดี เช่า ซี ดี อันดับ สอง สื่อสิ่งพิมพ์ที่ไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์ ธุรกิจฮาร์ดแวร์ที่เก็บข้อมูลต่างๆ หก ธุรกิจถ่ายเอกสาร เจ็ด ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ไม้ แปด ธุรกิจซื้อขายให้เช่ารถยนต์มือสอง เก้า ร้านขายเครื่องเล่นเกม และอันดับสุดท้ายคือธุรกิจผลิตกระดาษแล้วก็ร้านโชห่วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จะเห็นได้ว่า สิบ ดาวรุ่งของเราจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องจักรสามารถทดแทนได้ด้วยเครื่องจักรกล เอ ไอ และเทคโนโลยีต่างๆ ธุรกิจที่อยู่ในอันดับต้นๆของดาวรุ่งเลยก็คือธุรกิจด้านความงามทำไมความงามถึงมีการเติบโตที่ต่อเนื่อง เนื่องจากว่าไม่ว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างไร ธุรกิจความงามก็ยังคงเป็นความต้องการของผู้หญิงและคุณผู้ชายที่มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นไม่ช้าไปค่ะ ถ้าหากคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจความงามในวันนี้สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่าจะทำธุรกิจความงามด้านใดดี สามารถทักปรึกษาอาจารย์ได้เลยนะคะ อยากอัปเดตความรู้ทางธุรกิจกดติดตามอาจารย์ไว้นะคะ